เป็นไงบ้างคะรับรางวัลอะไรกันบ้างเอ่ย
ก
เยาวช็นดีเด่นต้นแบบครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจที่แบบอ่ากรรมการเห็นความดีในตัวเราใช่ที่จะส่งต่อให้น้องๆก็อ่าพยายามจะเป็นต้นแบบดีๆให้น้องๆครับผมก็อยากให้น้องๆเลือกสิ่งที่ดีก็เอาไปจากตัวเราสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่อย่าทำตามเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำสอนให้เขาด้วย
<laughs> อา ใช่ ใช่ครับผม อา ใช่ ก็หยิบยื่นอันแต่ อัน เขาเรียกว่าข้อดีของพวกเราไปดีกว่าครับผม เพราะว่าใน ยังไงทุกคนก็ต้องมีข้อเสียอยู่แล้วเอาข้อ่ดีของเราไปดีกว่าครับผม
ใช
แล้วก็เราทั้งสองคนก็เป็นกำลังใจให้น้อง ๆ ในการทำอะไรสิ่งใหม่ ๆ ให้น้อง ๆ เหมือนกันครับผม
ใช่
อันนี้รางวัลเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่รางวัลเดียวกันเลยครับผม
ใช่ครับผม
คือมาเป็นคู่เลยใช่ไหมคะวัน
ใช่เรา
จริง ๆก็มีพี่เอิร์ธอีกครับ
ที่ที่จริงใช่ใช่ที่จริงยังมีนักแสดงอีกเยอะมากเลยครับผมใช่ที่ได้รับรางวัลนี้ใช่ก็แสดงว่าอ่าประเทศเรามีแบบเยาวชนดีเด่นเยอะ
อืมที่ได้รางวัล อาใช่
ใช่ครับผมก็ดีใจ
อย่างพอได้รางวัลนี้ไปกดดันไหมคะเพราะว่าหลายๆคนก็มีเราเป็นต้นแบบ
เออ
จริง ๆ ก็ไม่ถึงขั้นกดดันหรอกครับผมการที่แบบตอน
ใช่
อย่าง อย่างสมมุติตอนนี้คือหลายคนมองเราเป็นต้นแบบ เงี้ย เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไร ดังนั้นเราเป็นเหมือนเดิมดีกว่า
ใช่เป็นเหมือนเดิม
การวางตัวยากขึ้นไหมคะเพราะรางวัลนี้คือเหมือนแบบ
ใช่
มันคือทำให้เราต้องแบบเป็นคนดีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลัวไหมว่าสักวันหนึ่งจะผิด
แรงแรง
คนดี
พลาดได้
คนดีเอาจริงๆเราบุ๋นว่าคนเรามันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อาอาจจะมีแต่แบบไม่ใช่บุ๋นกับเปรมใช่ครับผมก็อย่างอย่าง
<laughs>
อย่างที่บุ๋นบอกก็คือก็อยากจะเป็นให้มันเป็นตัวเองนี่แหละก็ให้เด็กให้
อืม
เออ
น้องๆเขาเลือกในสิ่งที่แบบที่ดีรับรับ
ใช่อุ๊ย
ค่ะ
ในสิ่งที่ดีไปเช่นกำลังใจหรือแบบอ่าหลายๆอย่างที่แบบเราสามารถทำให้น้องเขาแบบก้าวต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็อยากให้รับในส่วนนี้ไป
ครับผม อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะจริงๆเราก็เป็นหนึ่งในเอ่อนักแสดงที่ดาวรุ่งและสิ่งที่สำคัญคือเราเป็นแรงขับเคลื่อนของสังคมเราอยากจะทำอะไรแบบว่าสิ่งดีๆต่อไปในลำดับต่อไปด้วยไหมคะ
มันมีหลายเรื่องมากเลยครับ มันมีหลายเรื่องมาก
เออ
ๆ เลย ตอนนี้เอาเป็นว่าแบบอยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมาก มากที่สุดแล้ว ถ้าสมมุติพูดถึงตอนนี้นะแบบหลาย ๆ คน เงี้ย เขาอาจจะกลัว กลัวตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอะ
อืม
แล้วผมว่าแบบเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับ
อันนี้ค่ะเห็นว่าไลฟ์กับแฟนๆชาวจีนมีคนดูเยอะสองแสนเลย
ครับผมก็
ใช่สามแสนห้า เลยนะวันนี้แบบตกใจเหมือนกันนะ
ใช่
ไม่อยากจะ
คือใช่ไม่คิดอ่ะก็อย่างที่บอกแบบเวลาไลฟ์ตาม ไอ จี ก็สองหมื่นอ่ะมากสุดอันนี้คือสามแสนแบบอยู่ๆแบบสามแสนก็ก็ตกใจเหมือนกัน
อืม เราก็งงเหมือนกันว่าตอน ตอนแบบอย่างทีมงานเงี้ย เขาก็ตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมยอดคนดูไป สามแสนห้าแล้วเขาแบบตบ่มือกัน
ใช
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดีใจที่แบบมีคนเข้ามาดู
นี้แสดงว่าแฟนๆชาวจีนรักเราเพิ่มขึ้นมากๆเลย
ค่ะ
ก็ก็ก็ดีใจครับผมก็ก็ดีใจที่เขายังไม่ลืมเราเนาะเพราะแบบ
อืม
<laughs> อ๋อก็ด้วยด้วยความที่ผลงานอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลงานมานานต่อเนื่องมันไม่มีผลงานต่อเนื่องอะครับผมก็ก็แบบเขายังอยู่กับเรารอเจอเราที่ที่จีนก็ยังดีใจครับผม
แบบนี้จะวาง plan ไหมเออ
ปีนี้มีเออจะมี plan ไปจีน
โอ๊ย มีแน่นอนครับผม
มีมีแน่นอนเพราะแบบอ่าอย่างของรายการวันนี้ที่เราไปออกมาในไลฟ์วันนี้เขาก็จะพาเราไปที่ที่ประเทศจีนเหมือนกันแล้วก็จะมีของที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆ
ใช่ครับผมอืม
ใช่ครับผมก็พาไปจีนแน่นอนเจอกันที่จีน
จะเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์แหละแต่ต้องติดตาม
ใช่
มีครับผม
ได้ฝึกพูดภาษาจีนกันไหมคะ
你好我爱你我很呃可爱谢谢
นี่ แปลว่า
<laughs> ได้อยู่ไหม
อ่าอ่าพี่บุญต้องแบบว่า
อ่าไม่ต้องต้องสู้แล้วนะ
我
สู้เลยพี่บุญสู้เลย
หรือแปลก็ได้
我我不可爱พูดไป
我不可爱แปลว่าอะไร เนี่ยต้องเป็นอะไรที่แกงๆอีกแล้ว
ไม่บอกได้ ได้ก็ได้
我不可爱ฉันไม่น่ารักอะนะ
หรอ
<laughs> ฉันไม่น่ารักอ้าวคุณแม่
เออ
ฉันหล่อนะฮะ
เพี่ยวเลี่ยงเอ้ยเพี่ยวเลี่ยงสวย
อ่าเรื่องเรื่อง
ต้องบอกว่า我很帅
อ๋อเห็นใช่ใช่
我很帅
อ่าผมหล่อมาก
อ่าได้ละหนึ่งเดลินิวหนึ่งโอเคค่ะอ่ะสุดท้ายเนี่ยให้ฝากผลงานดีกว่าค่ะที่จะส่งมีมีต่อไปในลำดับต่อไปเนี้ยค่ะ
อ่า ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมก็น่าจะใกล้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คือ Seven Project ครับผมใช่ก็น่าจะ
Seven Project
on air ภายในปีนี้ แล้วก็
ครับผมมีเชือกป่านครับ
ใช่ครับผมซึ่ง cast ไปวันนี้เหมือนกัน ก็น่าจะเปิดกล้องประมาณกลางๆปีนี้แหละ ใช่แล้วก็จะน่าได้ดูไปในปีนี้แน่นอน
อืม ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็มี fan meet ครับผมวันที่
ใช
สิ
่
อ่า
บแปด เมษายนนี้ครับ
ก็ยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่
เป็น fan meeting ออนไลน์ที่ตอนนี้เปิดขายบัตรอยู่ครับ
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ fan meeting ปีนี้
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเอาถามแฟนมีดีกว่าต่ออีกนิด
โอ้ยเขาผ่าน
จริงๆแบบอ่าถ้าพูดถึงไม่ไม่เท่าครั้งแรก
อ่
อ่า
ด้วยความที่ครั้งนี้มีพี่บุญแบบอยู่
า
อ๋อ
ด้วย
ครั้งแรกคืออุ่นเครื่องเลยตรงนี้เลย
อืม
โอ้ครั้งแรกแบบ
ว่าหน้าเขาแบบเขาแบบก็เห็นหน้าเขาแล้วตอนเดินมานะไม่ไหวชัวร์กอดกอดกอดมาก่อนนะมันโอ้ยงอแง
จะไปเปลี่ยนจากยุคเก้าสิบมาเป็นสองพันดีไหมตอนนี้
อะไรนะครับ
ในลำดับต่อไป
ก็ดีครับผม
ให้มันเป็นรุ่นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ก็จะมีมีความพิเศษแหละยังไงก็ต้องติดตามที่ไหน
เออ
ใช่ครับเอ่อติดตามได้ทางนีดเลยครับสนองนีดครับผม
ใช่ครับผมใช่
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณคุณมาก
เอา
ะ
ค่ะ
นะครับ